สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกหลังของ Honda Nova Tena คันนี้นะครับ ซึ่งนะครับการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกหลังนั้นนะครับ มันจะยุ่งยากในขั้นตอนของการถอดในส่วนปัญหานั้น เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า อ่าทำไมนะครับรถคันนี้นะครับ ผมถึงต้องทำการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกหลังนะครับ อ่ามันมีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับทำไมนะครับกระป๋องน้ำมันเบรกผมก็ใหม่ๆนั่นหมายความว่าผมเพิ่งทำระบบเบรกไป นะครับอ่าแล้วทำไมนะครับเกิดอาการ อ่าเกิดอาการยังไงนะครับถึงต้องอ่าทำการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกนะครับเดี๋ยวมาว่ากันในช่วงท้ายคลิปนะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการถอดก่อนนะครับก็คือในขั้นตอนของการถอดปั๊มดิสเบรกนั้นเราจำเป็นจะต้องถอดท่อไอเสียออกนะครับเพราะว่าสลักแกนกระทุ้งที่อยู่ใต้ท่อไอเสียนั้นนะครับ อ่าจะมีพินล็อกอยู่นะครับแล้วก็เราต้องปลดพินล็อกแล้วก็ดึงสลักออกนะครับเพราะว่ามันติดท่อไอเสียเราจำเป็นจะต้องทำการถอดท่อไอเสีย นะครับแล้วก็ข้างบนนะครับเราก็จะทำการถอดสเตย์พักเท้าหลังออกด้วยนะครับ อ่าถอดออกมาก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันติดน็อตเบอร์สิบสองที่เราจะทำการไล่ลมนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อเราถอดท่อเสียออกนะครับเราก็ไปปลดพินนะครับกับคลิปล็อกที่ อ่าล็อกแกนกระทุ้งเบรกไว้นะครับอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับอ่ากล้องอาจจะผมอาจจะรีไปอ่า speed ไปเร็วสักนิดนึงเพื่อย่นระยะเวลาของคลิปให้สั้นลงนะครับเพราะว่าในการอ่าทำหน้างานจริงนะครับมันใช้เวลานานนะครับ เพราะว่ารถเก่าด้วยนะครับขึ้นสนิมด้วยแหละนะครับตรงนี้นะครับมีพินล็อกอยู่ข้างในนี่ตรงปลายนิ้วผมนะครับมันจะมีพินอยู่ นะครับตรงนี้อ่านั่นพินหักไปแล้วครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับทีนี้เราก็หาเหล็กแหลมไขควงนะครับมาง้างนะครับมาง้างตรงนี้ออกนะครับ ง้างออกก่อนพี่น้องเพื่อว่านะครับเราจะได้ทำการหมุนพินหมุนเพื่อแงะอ่าหมุนเพื่องัดแงะเอาพินล็อกออกนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับก็ งัดออกแล้วเราก็หมุนหาตำแหน่งที่เราจะเอาคีมไปจับเอาอะไรไปงัดนะครับออกก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับบ่แม่นว่างานถอดง่ายเด้องานกินงานสร้างแหละครับพี่น้องนี่นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกนะครับ หลังจากที่เอาพินออกมาแล้วนี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็นะครับดึงออกมาเลยนะครับอ่าสลักล็อกตรงนี้นะครับสลักล็อกแกนกระทุ้งเบรกกับขาเบรกนะครับ ดึงออกมาโลดนะครับนี่ดึงออกมาเลยนะครับแจ่มๆเลยนะครับพอดึงออกมาเสร็จนะครับ ข้างบนนะครับเราจะทำการคลายน็อตเบอร์สิบสองนะครับยึดสายดิสเบรกออกนะครับแล้วก็ นะครับเราจะคลายน็อตเบอร์สิบที่ปั๊มสองตัวนะครับถอด นะครับกิ๊บล็อกสายน้ำมันเบรกออกนะครับในกิ๊บล็อกสายน้ำมันเบรกนั้นท่อน้ำมันเป็นพลาสติกระวังหักด้วยนะครับถ้าหักถ้าแตกมีแยกขายเด้อ นะครับหลังจากที่เราถอดออกมาเราก็จะเอาปั๊มออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับปั๊มพร้อมแกนกระทุ้งนะครับอ่าปั๊มพร้อมแกนกระทุ้งถอดออกมาเลยนะครับเป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องได้ออกมานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะใช้คีมหุบนะครับในอุปกรณ์ในการถอดแยกชิ้นปั๊มดิสเบรกนะครับ อ่านะครับ ทำไมถึงต้องใช้ครีมหุบนะครับเพราะว่าใต้ชุดซ่อมนะครับใต้ชุดซ่อมอ่าใต้ซิลกันฝุ่นนะครับก็จะมีพินล็อกอยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับเป็นพินล็อกชนิดใช้ครีมหุบนะครับ นี่นะครับครีมหุบที่ผมได้มานะครับก็ดึงลูกยางออกนะครับยางกันฝุ่นนะตรงนี้นะครับยางดำๆเนี่ยนะครับ นี่นะครับ ดึงออกเลยนะครับการที่เราจะเปลี่ยนยางกันฝุ่นนะครับเราต้องคลายน็อตข้างล่างออกก่อนเด้อนะครับน็อตข้างล่างจะมีหมุดอยู่หนึ่งตัวนะครับให้เอาตะปูตีหมุดออกก่อนค่อยทำการคลายน็อตออกนะครับข้างล่างนะ อ่าทีนี้นะครับก็นะครับเอาครีมหุบเลยนะครับหุบพินออกเลยอ่าหุบกิ๊บล็อกออกเลยนะครับ ปัญหาของรถเก่านะครับบางทีพินล็อกมันกรอบมันผุนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับบางทีกิ๊บล็อกของเรามันอาจจะขาดแล้วก็หักคาก็ต้องหาวิธีเอาออกแล้วกันนะครับ อ่างัดออกง้างออกนะครับก็เอาออกให้ได้ก่อนนะครับเราถึงจะทำการเปลี่ยนปั๊มอ่าเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มได้นะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมช่างไม่ทำการเปลี่ยนปั๊มใหม่ไปเลยนะครับผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึง นะครับนี่เวลาเราเอาออกมาก็จะเป็นลักษณะหน้าตาลักษณะแบบนี้นะ นี่ก็คือชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกที่เราจะเปลี่ยนนะครับ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูของใหม่ก็แล้วกันนะครับเบิ่งของใหม่ไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้องนะครับ ของใหม่ชุดใหญ่ก็จะมาลักษณะแบบนี้นะครับชุดใหญ่ครับพี่น้องมาทั้งหมดเลยนะครับแต่ถ้าชุดเล็กจะมาเฉพาะโอลิงสองตัวเด้อ นะครับมีสองเกรดสองราคานะครับทีนี้ นะครับก็ย้อนกลับไปที่พูดไว้เมื่อกี้นะครับก็คือ การที่เราจะไปเปลี่ยนปั๊มดิสเบรกตัวใหม่นะครับปั๊มดิสเบรกตัวใหม่เป็นอลูมิเนียมเจาะรูแล้วก็ขัดเงามาเฉยๆนะแต่ถ้าเป็นปั๊มแท้ติดรถนะครับเป็นอลูมิเนียมแข็งเกรดดีนะครับมีการชุบ นะครับชุบเหมือนกับว่าเขาชุบแข็งอ่าบริเวณบ่าซิลบริเวณกระบอก อ่ากระบอกลูกสูบมาด้วยนะครับอ่าดังนั้นนะครับความแตกต่างความแข็งแรงมันย่อมต้องมีอยู่แล้วความทนทานต้องแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ทีนี้นะครับผมก็จะเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับว่าทำไมนะครับผมถึงต้องได้ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกชุดนี้นะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเปลี่ยนไปยังไม่นานนะครับอ่ะนะครับ สาเหตุก็เพราะว่า ผมนะครับไม่ใช่ว่าผมละทุกท่านนั่นแหละส่วนมากก็จะใช้ชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกเกรดท้องตลาดเกรดเทียบนะครับ ทีนี้ลูกยางเกรดท้องตลาดเกรดเทียบนี้นะครับอ่า มันเหมือนกับว่านะครับเหมือนกับว่าอ่าในขั้นตอนของการเปลี่ยนถ่ายชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกคันนี้นะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังผมได้เพิ่งได้ทำไปยังไม่นานนะ พอผมได้ทำการเปลี่ยนอ่า อ่าคันนี้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนปั๊มชุดซ่อมปั๊มดิสเบรกหลังนะผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ ขออภัยด้วยผมทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะครับ รถก็ใช้งานเป็นปกตินั่นแหละนะครับผม อยู่ๆนะครับผมก็ว่าอ่าผมอยากทำการถ่ายน้ำมันเบรกพอผมถ่ายน้ำมันเบรกปั๊บนะครับผมใช้น้ำมันเบรกดอทสูงนะครับในการเปลี่ยนถ่าย ทำให้ชุดลูกยางชุดซินมันหดตัวนะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกดอทสูงค่าความร้อนมันสูงน้ำมันเบรกเขาร้อนนะครับ อ่าซินยางของเราเป็นซินยางเกรดท้องตลาดนะครับดังนั้นซินยางจะไม่ทนต่อความร้อนนั่นเองนะครับทำให้ซินหดตัวนะครับก็เลยกลายเป็นเบรกรั่วเบรกจมนะ ทีนี้นะครับเราก็มาประกอบเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มทำการไล่ลมนะ ในขั้นตอนของการไล่ลมก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็นะครับทำการย้ำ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 นะครับแล้วก็ปล่อยน็อตเบอร์สิบสองตัวบนออกก่อนนะครับ การไล่ลมเบรกให้ไล่ออกจากปั๊มปั๊มบนก่อนนะครับโดยไล่ออกเบอร์สิบสองข้างบนก่อนเลยนะครับเวลาย้ำไปเราก็ต้องดูด้วยว่าน้ำมันลงมาไหมถ้าน้ำมันลงนะครับ น้ำมันเบรกที่กระป๋องน้ำมันเบรกก็จะลดลงไปตามด้วยนะครับอ่าย้ำๆแล้วก็เหยียบแช่ไว้แล้วก็ปล่อยลมออกนะครับ ปล่อยออกเสร็จปั๊บก็ทำการล็อกทันทีเลยนะครับเพื่อนๆก็ย้ำไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับประมาณ สี่ถึงห้า รอบนะ อันนี้ไม่การันตีนะครับย้ำจนกว่าว่าเราไล่ลมจนเบรกจะแข็งตัวนะครับ จนเรากดไม่ลงนั่นแหละนะครับอ่าไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับเหยียบแช่แล้วก็ ย้ำย้ำย้ำเหยียบแช่แล้วก็ปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับอ่า นี่นะครับเหยียบแช่ปล่อยน้ำมันเบรกออกตอนนี้นะครับน้ำมันเบรกลดลงไปนะครับ ในขั้นตอนของการไล่ลมเบรกนั้นนะครับเราอย่าให้น้ำมันขาดระบบเป็นเด็ดขาดเลยนะ ถ้าขาดระบบเราจะต้องทำการไล่ใหม่ตั้งแต่เริ่มต้นเพราะว่ามีอากาศเข้าไปในระบบนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับไล่ไปด้วยเติมน้ำมันไปด้วยก็แล้วกันนะครับอ่าอย่าให้ขาดระบบนะ นี่นะครับผมก็จะย้ำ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 แบบนี้นะครับในช่วงที่ย้ำนะครับผมก็คลายปั๊บนะครับย้ำย้ำแล้วก็เหยียบแช่ไว้แล้วก็คลายไล่ลมออกนะครับแล้วก็ล็อกน็อตกลับไปนะครับ นี่นะครับ อ่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะมองเห็นในคลิปได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้นะครับก็มาถึงขั้นตอนการไล่น้ำมันเบรกออกที่ปั๊มล่างนะครับที่น็อตเบอร์แปดนะก็เหมือนเดิมนะครับ ย้ำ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 นะครับแต่พอเราย้ำไปแล้วมันตึงเท้านะครับพอตึงเท้าเราก็กดแช่ไว้แล้วก็มาปล่อยน็อต อ่ามาคลายน็อตเบอร์แปดออกเพื่อทำการไล่อากาศออกจากระบบนะ ในการไล่ลมออกป่าออกจากระบบนะครับไล่ลมออกที่ปั๊มดิสเบรกหลังนะครับเราจะทำจนกว่าน้ำมันเบรกจะใสนะครับเพื่อนๆน้ำมันเบรกใสเมื่อไหร่เราก็พอเมื่อนั้นแหละนะครับทำไปเรื่อยๆย้ำไปเรื่อยๆแบบนี้ นะครับนี่ย้ำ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 นะครับพอเท้าตึงแล้วกดไม่ลงแล้วนะครับกดแช่ไว้นะครับ นี่ย้ำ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 นะครับ กดแช่ไว้นะครับ ก็ปล่อยน้ำมันเบรกออกนะครับ ก็ ทำการล็อกนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆก็นี่แหละนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับเพื่อนๆเอานะครับ คลิปนี้ก็เอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า เคสนี้นะครับผมใช้น้ำมันเบรกดอทสูงนะครับ มาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะ พอเปลี่ยนถ่ายไปปั๊บได้อาทิตย์หนึ่งนะครับ ผลปรากฏว่าเบรกจมเบรกแตกนะครับ หลังจากเบรกแตกผมก็จอดทิ้งไว้หลายเดือนเลยนะครับ สนิมขึ้นเลย <laughs> นะครับเอานะครับว่างๆก็เลยมาทำการไล่ลมเบรกนะครับ มาเคลียร์ระบบเบรกใหม่เพราะว่าจะเอาคันนี้ไปวิ่งอะไรแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นรถผมเองนะครับ อยู่กับผมมาราวๆยี่สิบปีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าช่วงนี้โควิดจางแล้วนะครับ สามารถขับมอไซค์เข้าไปซื้ออะไรได้แล้วนะครับ แต่ช่วงที่ผ่านมานะครับ ขับมอไซค์ไม่ได้กลัวโควิดนะครับ ยิ่งกลัวยิ่งติด <laughs> นะครับ แล้วก็นะครับในช่วงนี้ราคาน้ำมันแพงขนาดนี้การที่จะใช้รถยนต์นะครับ ไปซื้ออะไรนะครับ ไปกับร้อยกว่าบาทนี่กำไรไม่เหลือเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทุกวันนี้อาชีพจ้างซ่อมนะครับ หากินห้ากินสิบแค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ